วันนี้เป็นการ สาธิตวิธี ปั้นงานประติมากรรม ประติมากรรมเนี่ย มันมีหลายเทคนิคหลายวิธีการที่จะทำ แต่วันนี้พูดถึง การปั้นดินปั้น สร้างประติมากรรมด้วยดิน นั้นดินนี้ก็เป็น ปัจจัยสำคัญในการแสดงออกของศิลปินที่ แนวปั้น ก็มีนิยามว่าการปั้นดินเนี่ย คืออะไร อันนี้เขาถาม การปั้นดินคือการ สร้างรูปที่ไม่มีอะไรมาก่อนก็หมายความมันไม่มีอะไรเลย แล้วเราค่อยๆพอกดินนี้เข้าไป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 จนเกิดเป็นรูปร่างขึ้นมา อันนี้คือ วิธีปั้นดิน ตอนนี้ไปก็ เราจะเริ่มการปั้นดิน การปั้นดินก่อนจะปั้นเนี่ย มันต้องมีความคิดก่อน ทีนี้เราจะ เมื่อได้ความคิดแล้วเราก็จะมีการ drawing เขียนบนแผ่นกระดาษ ว่าความคิดของเราที่อยู่ใน สมองและอยู่ในจิตใจของเราเนี่ยมันเป็นรูปร่างยังไง คือไม่มีใครสามารถ มองเห็นเราได้ของเราได้ฉะนั้นเมื่อเราทำออกมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนคนอื่น เนี่ยมันจะเกิดขึ้นใหม่ก็เรียกว่าสิ่งเกิดใหม่ จากนี้ไปก็เป็นการปั้นงาน ที่ผมรู้สึกและผมคิดผม drawing ขึ้นมาผมดูจากงาน drawing แล้วก็มาเอาดินนี้มาแทนความคิดของผมที่อยู่ข้างในนี้ออกมาเป็นรูปนี้ จากนี้ไปเป็นการ ปั้น ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าการขึ้นรูปครับ การขึ้นรูปแล้วก็ทำโครง ทำรูป ที่เรา จินตนาการได้แล้วเนี่ยมา แล้วก็ปั้นเลย ปั้นตามที่เรารู้สึกที่เราเห็นอยู่ใน drawing ของเรา หรืออยู่ใน ความคิดของเราแล้วก็ เราก็ค่อยๆเพิ่มเนื้อดินเข้าไปเรื่อยๆ นี่การมองประติมากรรมเนี่ย ตอนที่ขึ้นดินเนี่ย ก่อนขึ้นดินเนี่ยตามหลักการปั้นจริงๆเนี่ย ต้องมองย้อนแสง ย้อนแสงเพื่อให้เห็นความคมของรูปทรง นั้นแสงต้องผ่านมาทางนี้ เราก็จะมองเห็น เงา ความ เห็นรวมๆชัดเจน คือ เห็น รูปเส้นรอบนอกได้ชัด เวลาเราทำรายละเอียดเราจึงจะใช้เราจึงนั่งใช้ไฟส่องมาด้านขวาและด้านซ้ายด้านตรง แต่ถ้า ขึ้นรูป เนี่ยเราก็ต้องมองย้อนแสงครับ มองไปแล้วก็เติมเนื้อไปเรื่อยๆ ซึ่งกล่าวเบื้องต้นว่าการปั้นคือการ สร้างจากสิ่งไม่มีอะไรเลยแล้วกลายเป็นรูปก็นี่แหละครับมันก็เริ่มมา เริ่มมาปฏิปต่อของดินเนี่ย แล้วเราก็ค่อยๆพอกเพิ่มพูนไปเรื่อยๆรูปทรงก็จะค่อยๆปรากฏขึ้น ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ ต้องใช้สมาธิหน่อย ตามหลักการปั้นที่ดีจริงๆแล้วนะ แบบที่ปั้นเนี่ยไอ้ตัวที่ปั้นเนี่ยรูปก็รูปที่ปั้นเนี่ยจะต้องสูงประมาณ ระดับตา เราต้องยืนปั้น ถ้านั่งปั้นก็ปั้นได้ครับนั่งปั้นก็ได้แต่ ท่านจันศิลป์พีระศรีท่านบอกว่า นาย เอาก้นปั้น <laughs> ท่านบอกนายเอาก้นปั้นแล้วก็มานั่งปั้นเนี่ยมันเคลื่อนไหวไม่ได้ นั่งอยู่กับที่แต่ถ้าเรายืนเราสามารถที่จะก้มลงไปดูอะไรง่ายได้ คือการเป็นศิลปินที่ดีหรือเป็นประติมากรที่ดีเนี่ย ถ้าหากอยากจะเป็นระดับที่ว่า เข้าสู่ ความเป็นศิลปินแห่งชาติได้เนี่ย มันมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกัน คือหนึ่งต้องเป็นคนรักศิลปะ มีความรักศิลปะ แล้วก็สนใจศิลปะศึกษาศิลปะ แล้วก็ ทำตัวให้เป็นคนเป็นพลเมืองดี นะอันนี้เท่าที่ควรจะเป็นอย่างนี้เพราะว่า ประติมากรเนี่ยมันถ้ามัน มันต้องมีเขาเรียกว่ามีคุณสมบัติที่ดีนะ คุณสมบัติที่ดีมันก็อย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นคนที่หนึ่งมี ความรักในสถาบัน มีความรักในพวกพ้องที่ ทำเพื่อชาติบ้านเมือง หรือทำเพื่อส่วนรวม ทำ กิจกรรมต่างๆเพื่อส่วนรวมอะไรเงี้ยต้องมีนิสัยก็เรียกว่า จิตอาสานะต้องมี อันนั้นมันต้อง ค่อยๆฝึก หรือ ต้องเข้าวัดบ้าง เพราะว่า หลักฐานของประติมากรรมของชาติเนี่ยมาจากพุทธศาสนาส่วนใหญ่ แล้วก็ค่อยเบ่งบานเป็นศิลปะสมัยใหม่ ฉะนั้นพวกนี้พวกสิ่งเหล่านี้ เราต้องเข้าถึงก่อน เข้าถึงเรื่องของศาสนาก่อน ส่วนคนที่เป็นศาสนาอื่นก็ควรจะเข้าถึง ในสิ่งดีงาม แล้วก็ อยู่ใน เรียกว่าไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วก็รักคนอื่นเหมือนรักญาติตัวเอง เมื่อได้สิ่งเหล่านี้เข้ามาค่อยๆทำให้ตัวเองเนี่ยมีแล้วก็ เริ่มเข้าไปศึกษา การศึกษาก็ต้องเข้าไปศึกษาไอ้ตามสถาบัน หรือจะเรียนรู้กับครูบาอาจารย์ที่ท่าน มีชีวิตเป็นศิลปินก็ได้ แต่ก็ ต้องเลือก ไอ้คล้ายๆไม่ใช่เลือกบุคคลแต่เลือก สิ่งที่ท่านสอนนะ ในบุคลิกของท่านนะ ว่าท่านเน้นว่าท่านมีนิสัยยังไง คือสมัยก่อนเนี่ย ผมเรียนอยู่เนี่ยรุ่นพี่ครูบาอาจารย์นะ เขาเรียกว่าคอแข็งนะ ท่านดื่มใช่ไหม มันเป็นธรรมดาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ สังคมยุคนั้นนะ มันเรื่องดื่มเรื่องกินนะเพราะว่ามีความสุขกับยุคนั้นมันมีเรื่องนี้ มันไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันการเมืองก็ไม่ร้ายแรงอะไร ก็ทุกคนมีความสุขก็ไม่มีทางออกก็ หาสิ่งที่ว่า ทำให้เรามีความสุข แล้วก็ควรคิดว่าเราควรจะอยู่ใน การทำความดีหรือ รักษาศีลบ้าง รักษาศีล5ข้อก็ให้มันอย่าขาดไปข้อ สุดท้ายทำไม่ได้ก็พยายามทำวันละนิด แต่ทำดีอย่าขาด ไอ้สิ่ง ดื่มเหล้าก็ไปวัดได้ที่จะคุยกับพระก็ได้ไม่เป็นไร แต่วันหนึ่งทำสัก5 นาทีคือทำจิตให้สบาย ไม่ต้องคิดถึงพระพุทธเจ้าก็ได้ถ้าตัวเองยังไม่ศรัทธาก็ให้คิดถึง ความว่างความสบาย เพราะความสบายความจิตว่างเนี่ยจิตสบายแล้วเนี่ยการทำศิลปะมันจะดี ความคิดความอ่านของเราก็จะดี คือดีในทางที่ว่ามันคิดได้เร็ว มันไม่ มันไม่ตื้อ มันคิดได้รวดเร็วทำอะไรก็ทำได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ สำเร็จ